ีสวัสดีจ้าเจอรี่รรรผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่ครับเขา,าก่อนพี่น้ำพึ่งให้คาแนะนําครับว่าสําหรับคนที่มีใบหน้าทรงรูปยาวห,หน่อยครับไม่ควรใส่แว่นที่เป็นกรอบริมเล,ลสหรือที่แบบไร้กรอบ<ช>ทีนี้ถ้าคนมีรูปหน้าที่สั้นเหรอครับจะทําไงฮะอ๋อเรื่องนี้นี่เองเดี๋ยวพี่บอกให้นะจ๊ะสาหรับคนที่มีรูปหน้าสั้นการเลือกใส่กรอบแว่นแบบริมเลสหรือแบบไร้กรอบจะเหมาะมาก เพราะจะช่วยทำให้ใบหน้าดูสมดุลและดูสดใสขึ้นด้วยจ้ะแถมให้อีกเรื่องหนึ่งคือการเลือกกรอบแว่นนะให้หลีกเลี่ยงการเลือกกรอบแว่นที่บางคิว้วเพราะจะทำให้หน้าโล้น และทำให้สีสษะดูใหญ่กว่าความเป็นจริงอีกด้วยนะและสำหรับคนที่มีช่องห่างระหว่างคิ้วกับตาน้อยหรืออยู่ใกล้กันมากให้เลือกกรอบที่มีขอบบางๆห้ามเลือกกรอบที่มีคิ้วเด็ดขาดเพราะความหนาของกรอบจะยิ่งบังคิ้วทำให้หน้าดูตันไม่สมดุลจะ้ะแต่ถ้าหากนะเรามีระยะหา่างระหว่างตากับคิ้วมากๆนะเราก็ควรที่จะเลือก กรอบแว่นที่มีขอบหนาด้านบนเพราะว่าไอ้ขอบหนาด้านบนเนี่ยนะจะช่วยเติมความว่างตรงนี้เนี่ยของเราเนี่ยให้มันเต็มแล้วก็จะทําให้ตาของเราเนี่ยดูโดดเดน่นถามพ่อเดียวนะครับแต่ได้คําตอบที่หลากหลายและได้ประโยชน์เยอะมากเลยครับสนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ